กับพี่กับน้องเนาะนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจไปไหนไปด้วยกันไปฟรีนะครับและอีกหนึ่งบูธงานครับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเมื่อนี้กับกิจกรรมมากพี่กับน้องครับไม่ได้เสียตังค์เล่นฟรีนะครับและได้เสื้อสวยๆนะครับจากเครื่องดื่ม M150 ใช่การเรียอะไรแต่เป็นการเชิญชวนพี่น้องหลายผู้หลายคนเดินทางมาหอดมาถึงแล้วบ่ได้เห็นบุญเห็นท่านนะครับไม่ได้แวะเข้าไปแวะมาตรงนี้เลยบัดที่นี่กองบุญมาหอดแล้วอ่ะลูกๆย่างลงไปหาพี่หาน้องบัดที่นี่เดี๋ยวที่ส่งผลงานเพลงฝากนักร้องคนนี้ด้วยนะครับกับศิลปินน้องใหม่กับงานนี้ เฮ็ดบุญไปนั่งฟังเพลงไปพร้อมนะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วแต่จิตศรัทธาขออนุญาตนะพี่น้องเด้อขออนุญาตยางขอบยางกายไป
อ่ะ จ้า ขออนุญาตเดินขวมเมื่อลูกฉันเดินไปแผงเงิน
ไปหา ลงไปขึ้นมาอย่างไรเนี่ย
โอ้ยยายมาผิดที่เว้ย คือไม่ใช่ยายจะมาร้องเพลงการกุศล
นะ
ยายจะร้องเพลงการกุศล
มาร้องเพลงยังเข่าพอดีสิร้องได้เลยเนี่ย
ไม่เอาปากมาอยู่แหม อาจารย์ขอสมศรีอาจารย์
นะ
สมศรี
สมศรีมันเป็นใครล่ะ
สมศรีนี่คือลูกพี่ไอ้บ้านี่ชื่อเพลง
เอาแล้วแต่จิตศรัทธาได้พี่น้องหน่อยหลายบอกว่ากันมาฟังผลงานเพลงนี้เป็นงานเพลงการกุศลสักหน่อยหนึ่ง
มาทำบุญเด้อ เป็นการกุศลนะจ๊ะ
ข่าวคราวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโทษสีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มาตามหาจนทั่วมาพบสภาพผู้ลัวขายตัวหัวใจ ในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สี ไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกากามา พี่ต้องตะลึงขาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกที่แน่ บอกกับพี่ดีดีสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุนมา กันแน่ ที่หลอกผู้ลัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเถิดสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์อยู่บ้านของนานามน อย่าหลงไฟแดงส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยวย่นจะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
ไม่ใหญ่มอด ไม่ใหญ่จืดจังไหนเดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่มอด
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมาหรือแมงดาชุดตา กันแน่ ที่หลอกลวง มาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่ ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน กลับนาเธอสีนี้ไปด้วยกัน แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน อย่าหลงไฟนาง ส่องสีแสงเผาหน้าเหี่ยว
โอ้ยท้องฉันกินเขามาใหม่ๆ
ลามข่าวเป็นดาวบ้าน นา
โอ้ยจ้า โอ้ยเกือบออกคืนน้องเขากูเลย แกก็ไปดึงฉันลงอย่างนี้ท้องมันก็
เออ แกข้างไข่แกข้างไข่ศิลปิน
ข้างไข่ไม่ใช่ข้างไข่
นี่เอาเห็นบอกว่ามาจากโคราชด้วยกันเนี่ย
ขอบคุณเด้อ เป็นคนโคราชสวัสดีพี่น้องชาวกุดจับเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
พี่น้องปะโอ้เนาะ
อะไรเหรอ
ฉันนี่มาทำบุญตะเขา
จ้า
มีผัวมาทำบุญอยู่นี่
โอ้ผัวเจ้าเป็นไผละยาย
อ้าว เจ้าภาพใหญ่ตรงนี้
ไผเหรอ
เสียเต็งนี่
เสียเต็งเจ้าภาพหลัก ของเพิ่นมีเมียเหรอดิ
โอ้ยภาษาเจ็บปูน่ะเมียน้อยเขากูนี่เมียใหญ่
เอาไปได้กันตอนไหนเหรอ
วางลงไปจากเวทีนี่เนี่ย เดือนนี้ไหนจะหนีแม่เอ้ย ดำคุมมุมด้วยแหละกู
เออ
เปิดงานยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่
เสียงโผล่ขืนนี้แม่เอ้ย แถวนี้ทำไมเขาไม่เรียกผู้ยังไง
โอ้ยคุณจักรคุณเขาก็เอิ้นผู้เหมือนนั่นแหละ
อย่ามาเถียงกูกูได้ยินกับหูกูอยู่
เพิ่นเอิ้นบ่เอิ้นผู้เพิ่นสิเอิ้นหยังกัน
พอเขาเปิดงานปุ๊บเสียงผู้จุดตั้มอุ้ยหีหล่น
ฮะ
หีหล่นมัน กูก็เลยช่วยเขาเขี่ยหาจนยาตายหมด
เคลียร์หาหยัง
หาไอ้แนวว่านี่แหละ
หาหยังล่ะ หามันหล่นนี่นะ โอ้สาธุแม่ถือมดแดงนี่แม่
แหวนเพชรมั่งหล่นขี่ปอบมึงมันขาสอกกูเป็นยังไงบ้างพี่น้อง
ทำไมเหรอ
เอ๊ะทำไมมีแต่รางวัลมากวนใจกูวะเนี่ย
อ้าวดีละตื่นในรางวัลน่ะนะ
สวยด้วยอีแม่เอ้ย
แน่เห็นไม่ได้เนาะ
นี่ เพิ่งขายที่ได้
ฮะ
เพิ่งขายที่ได้
โอ้เห็นกรรมการแจ้งบอกอยู่เห็นเพิ่นบอกว่าเจ้าของที่นาราชาที่ดินเศรษฐีเมืองอุดร
นั่นแหละ
ขายได้แล้วล่ะ
ขายที่นอนเก่า ลูกเดียวใส่เอาไปขายได้150มาให้กู20 บาท
บอกไปเลยเขาเจ้าเนาะ
ดีใจก็พ่อค้าแม่ขายวันนี้คนหลายขายของดีแท้ยิ้มปุยปุยเลย
โอ้ยยิ้มปุยปุยตะกี้ สุดทั้งพุ่นได้สุดหอดวัดพุ่นกลับขึ้นมาบ่ได้ขายขอยันลูกชิ้นเน่าอยู่แย่ทั้งพุ่นทั้งพี่อยู่นี่
เอา แสดงว่าคนหลายเฉยๆแต่ขายของไม่ดี
ขายของบ่ดี
เอาสูตรแม่ใหญ่หมดไปใช้รับรองว่าไม่ต้องมายืนขาแข็งแบบนี้
ร้านค้าร้านขายนี่นะเอามีสูตรดี
นี่
มีคาถาหรือยังไง
ไม่ใช่คาถาดอกสูตรง่ายๆเขียนป้ายใส่กระดาษสีขาวติดไปทุกร้านเลยนะร้านทุกร้านเลยขาย
สูตรง่ายๆ ว้าย หอยคืนพร้อมกันก็ต้องยืนขาแข็งเขียนว่า
โรงทาน ถ้าไม่หมดมาเตะปากแย่หมดรถกูนี่แหละไปเข้าแถวก่อนหมู หมังปลาหมึกย่างเลยอยู่นี่
โอ้มาคักเนาะ
เดินทางมาจากโคราชมาถึงเมืองอุดรถึงบขส
จ้ะ
ยายหิวข้าวมากเลย แวะเขาเซเว่นไปซื้อข้าวกล่องกล่องหนึ่ง
จ้ะ
ไม่คิดว่าเดี๋ยวนี้มันจะทันสมัยขนาดนี้เซเว่นก็มีมอเตอร์ไซค์ขาย
เอาสะดวกซื้อสะดวกขายครับM150กะทิอร่อยดีไม่มีขายแต่ขายออก
ขายออกมันชื่อหนัง
หนัง
เขาจะฉายวันที่17 กรกฎาคมนี่
ใกล้ๆนี่แหละจ้ะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ก็มีขายเซเว่นน่ะ
ไม่มีละ
มีอย่ามาเถียง
มีมองไหนเอา
ไปซื้อข้าวกล่องอยู่เซเว่นมาให้เขากินเงินอยู่เคาน์เตอร์อีนั่นน่ะมาถามขายให้กูอยู่
ขายอย่าง
ขายมอเตอร์ไซค์
เขาถามว่า
ยายเวฟไหม ยายก็เลยว่าอ๋อยายขี่ไม่เป็นหรอกลูกขี่เป็นแต่จักรยาน
โอ้ยจะบอกตัวที่ตัวแดนเนาะ
ที่นี่ขี่รถมาเลยอะไรนะ
ไอ้เขาบอกนะเขาว่าโอ๊ะปอโอ๊ะปอหากินคน
เอาบ้านกูเรียกมกหมอเนาะ
แน่
เลยไอ้นั่นน่ะเลยเขาสวนกวางมาเขาติดไว้ไปทางควักโชเฟอร์ให้มันจอดมันก็ไม่จอดให้กู
เขาสวนกวงนี่ทำไมไปกวงเขาจอดที่ซื้อปีกไก่นี่
กูจะเอาไฟไปจุด
จุดอะไร
ข้างทางนี่
บ้านี่เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ครับรัฐบาลใครจุดไฟเผาป่าเผาอ้อยเดี๋ยวนี้ผิดกฎหมายครับ
เขาเขียนป้ายบอกข้างทางนั่นน่ะ
เขียนว่ายังไง
หยุดเผาป่ากันเถอะ พวกให้มันหยุดมันก็ไม่หยุดให้กูโชเฟอร์ไม่งั้นกูไฟต่ำแม่งเลย
เดี๋ยว
ยายมาปูเสือไปตั้งแต่วัน
จ้ะเห็นเต็มอยู่
ที่นี่ เสือยายสงสัยมันจะมีตีนเดินได้วะ
เป็นอย่างนี้หวังสัตว์
กูปูไว้บ่อนหนึ่งกูจำได้แม่งไปอยู่อีกบ่อนหนึ่ง
แม่นแล้วบ่เฝ้าขึ้นประพานเพิ่นมาตอกหลักเลยบ่
ว่า
เออ
เอาหมอลำมาให้ยายฟังเลย
เอาก็เปิดมาแล้วนะครับตอนนี้คอนเสิร์ตไปได้เพียง3เพลงแค่นั้นเอง4เพลงแค่นั้นเองครับอุ๋งอิงยังไม่ออกบอสโจก็ยังไม่ออกครับ
ไม่เป็นไรลำก่อนก็ได้นี่เมียเจ้าภาพ
หลวงพ่อตะบอดพอมันกังเห็นคนนางเอาฟังหมอลำ
โอ้ย เดี๋ยว ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ด้วยครับบนเวทีด้วยนะครับ
ไม่อยาก
คือบอกมีคนงาม
ใคร เดี๋ยว ใครเอาไม้ให้มึงเนี่ยเอาไม้มา พี่บ้ามาจากไหน ไม่ยัง
ก่อนมาหาเบิ่งคือบ่มีผู้สาวคือมีแต่ผู้เฒ่าแท้ ผู้สาวไปใส่เบิด
ไม่ไงนี่ว่าอยู่ได้ยินไหมน่ะเผาพิษแม่เมื่อกี้เขาว่า มาเนี่ย
เดี๋ยวข่อยหาพี่น้องข่อยก่อน
พี่น้องทางไหนล่ะ
พี่น้องบ้านสางแป้น
นั่นพี่น้องมึงนั่นพี่น้องมึง
พี่น้องบ้านสางแป้นขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้พี่น้องสามแป้นมาหลาย
เอาพี่น้องบ้านสามขาพี่น้องบ้านสามขา
โอ้สามขากับมาหลาย
ฝากความไปหาพี่น้องบ้านสามขาเลยเด้อ
ฝากว่าจังไหนบัดนี้
จ้างให้หมอลำจะเบิ่งแต่บ้านเพื่อนให้
เอออาศัย
เขาที่จ้างอยู่เขาที่จ้างอยู่มาเนี่ย มึงเป็นใครมาจากไหนให้กูถามดูกูขอหมอลำเขาละมึงเป็นใครมาจากไหน ฮะ
โอ้ย ใส่สุดนี่ก็ว่าข่อยไปรับจ้างเกี่ยวเขาทีเดียวนี้ หมอลำเออ
เนี่ยหมอลำ แต่จะเผาเมื่อวานเขาแก๊กดูมาเช้านี่ก็คือว่าเขาป่านนี้ บอกกินชื่อมึงเป็นคนทางไหน
คนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คนถิ่นผู้ไทย
กูคนโคราช
เออหูจักเพิ่นน่ะเจ้าน่ะคนโค